ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ กับขบวน 560 รถจักรดีเซล หมายเลข 5119 นะครับเป็นรถจักร CSR เป็นหัวรถจักรที่การรถไฟสั่งซื้อเข้ามารุ่น ล่าสุดนะฮะจากประเทศจีน เป็นหัวรถจักรที่ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะคงเคยเห็นแล้วนะฮะ คือศักยภาพค่อนข้างสูงนะฮะ มีเครื่องปรับอากาศ มีแอร์ มี เครื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะฮะ บนหัวรถจักรสำหรับพนักงาน หัวรถจักรคันนี้นะฮะ ก็เป็น หัวรถจักรที่ใช้สำหรับลากขบวนรถสินค้า ที่การรถไฟสั่งเข้ามาเนี่ยเอาไว้มาลากรถสินค้าโดยเฉพาะเพราะว่ามีแรงม้าสูงนะครับ การเอาไปลากรถโดยสารเนี่ย มันไม่ค่อยจะคุ้มทุนเท่าไหร่ นะแต่เอามาลากรถสินค้าเนี่ยลากได้ขบวนเลยมากๆนะฮะลากขบวนยาวๆได้เป็นกิโลนะฮะ เลยเอามาใช้สำหรับลากขบวนรถสินค้า นะครับ ก็เป็นหัวรถจักรที่ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ หมายเลข 5119 นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่อุดรนะฮะรอหลีกขบวนรถ 415 นะครับรถดีเซลรางท้องถิ่น โคราชหนองคาย นะก็กำลังจะเข้าสถานีแล้วนะฮะ กำลังมาแล้วนะครับขบวนที่ 415 นะครับเป็นรถดีเซลราง รีโนเวทหรือว่ารถดีเซลราง RHN หรือดีเซลรางฮิตาชินะฮะโอ้ชื่อเยอะจริงๆรุ่นนี้ นะครับก็เป็นรถดีเซลรางที่ การรถไฟสั่งซื้อเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 50 กว่าปีก่อนนะฮะยังใช้งานได้อยู่ ใช้งานได้อย่างดีนะครับ เนี่ยนะ ก็มี ใหม่บ้างเก่าบ้างปะปนกันไปนะฮะตามอายุการใช้งานแล้วก็ตามสภาพการของการให้บริการเพราะว่า รถดีเซลรางรุ่นนี้ก็เข้าประจำการเมื่อปี 2510 ใช้งานมาตลอด นะฮะ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะฮะเรื่องสีเรื่อง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆบางทีเราก็จะเห็นรถเก่าๆปนมากับรถสีใหม่ๆบ้างก็มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ใช้งานมา 50 กว่าปีแล้วนะฮะถ้าเป็นรถยนต์เราก็คงจะนู่นนะไปปลูกสะระแหน่แล้วแต่ว่าการรถไฟเราก็ยัง สามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็ นำมาให้บริการได้อยู่นะฮะเพราะว่าโครงสร้างยังสภาพดีอยู่ต้องยอมรับว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยของก็ดีจริงๆนะฮะแล้วก็รถอเมริกา ก็ถือว่าแข็งแรงจริงๆส่วนรถ ที่เราเอามาจากประเทศจีนคือคันนี้นะฮะ CSR เนี่ย ก็เป็นรถที่ ยังใหม่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นยังต้องดูกันอีกนานเลยแหละนะสำหรับ CSR โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะฮะก็มีบ้างอ่อนๆนะฮะแต่ส่วนมากก็จะเป็นร่มนะฮะมีเมฆบ้างนะยังไม่มีฝนนะครับอากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวแต่ก็ยังมีลมอยู่ นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเพราะว่า เนื่องจากว่า สถานการณ์โควิด -19 นะฮะก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน <laughs> แล้วก็ พักผ่อนด้วยนะครับส่วนหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้หายไปไหนก็ยัง อยู่เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆหลายท่านกังวลเอ๊ะผมเลิกทำหรือเปล่ายังไม่เลิกทำหรอกนะฮะก็ยังอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ชมอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ ทิ้งช่วงนี้หนึ่งช่วงนี้อาทิตย์กว่าๆ นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะมีการบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์เสร็จแล้วนะฮะขบวน56ก็จะเดินทางต่อ จากอุดรไปที่ แหลมฉบังนะฮะผมจะส่งเวรที่ขอนแก่นแล้วก็จะมี เปลี่ยน ชุดทคลชั้นเครื่องนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึงสถานีแหลมฉบังนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ